สวัสดีครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊ก ป๋อง channel ครับผม คลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู กล้วยไม้มาอัปเดต กล้วยไม้ช่วงปลายเดือนตุลาคม นะครับ อันนี้เปิดหัวด้วยชวนชมครับ เห็นมันดอกมันสวยดีครับท่านผู้ชม ดูแล้วมันสดชื่นตาก็เลยเปิดหัวด้วยชวนชมนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู แคทเทียครับ ซึ่ง ออกดอกสม่ำเสมอครับ ออกดอกหลายครั้งแล้วครับ แต่ผมก็ไม่ได้ลงคลิปให้ เพื่อนๆได้ดูครับผม อ่านี่ครับท่านผู้ชม ออกขยันออกดอกครับ นี่แคทเทียครับ สีส้มปากแดงครับ มีกลิ่นนิดๆครับท่านผู้ชม เลี้ยงง่ายดูแลง่ายมากครับ คือประเภทแบบ ออกลำต้นมาปั๊บแทงช่อดอกไม่มีซองนะครับ ออกดอกให้เห็นเลยครับ เลี้ยงง่ายครับ ส่วนปุ๋ยที่ให้ก็ออสโมโคสแล้วก็เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ สูตรเสมอนะครับ นี่ ผมแนะนำให้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเลี้ยงแคทยาไม่ค่อยออกดอกก็ พันธุ์นี้ครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ นี่ฮะ เครื่องปลูกก็มีมะพร้าวสับ เล็กน้อยแล้วก็ส่วนมากจะเน้นเป็นถ่านนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นลูกช้างครับ ก็เริ่มโตแล้วครับ แต่ก็โตช้าพอสมควรนะครับ ลูกช้าง เป็นช้างพลายครับท่านผู้ชม ใช้เวลานานมากครับกว่าจะลำต้นขนาดนี้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูอีกกระถางหนึ่ง ซึ่งเป็นแคทยาสีส้มเหมือนกันครับ อ่านี่ครับ นี่ผมปลูกไว้ใน ปลูกกับกระถาง เอ้ยไม่ใช่กระถางสิครับ ฝาพัดลมครับท่านผู้ชม เครื่องปลูกเน้นๆก็กาบมะพร้าวกับถ่าน นี่ครับ ใบ ออกดอกสวยครับ แต่ดอกจะแหว่งนะครับ แมลงครับ แมลงมากัดเจาะนะครับ นี่ ถ้าแมลงกัดเจาะอย่างนี้นะครับ กัดดอกกินดอกเนี้ย เซฟวินเลยครับ จัดการเลยครับ เซฟวินเนี่ยแน่นอนครับ หรือ เอฟ แปดห้า อะไรพวกนี้ครับ รับรองแมลงไม่กล้าเข้ามายุ่งครับ นี่ฮะเลี้ยงง่ายมากครับ แล้วออกดอกสม่ำเสมอ หลายๆครั้งที่ออกดอกผมก็ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เหมือนอีกกระถางหนึ่งครับที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม ขยันออกดอกมากครับ อตอนที่เขาบานแรกๆเขาจะเป็นสีชมพูเข้มครับ พอสักประมาณสอง สองอาทิตย์นะครับเขาก็จะออกสี ขาว อ่อนๆนะครับแล้วป่าเขาจะเป็นสีม่วงสวยนะครับ ออกดอกดีมากครับท่านผู้ชมขยันออกดอกมากครับ การขยายพันธุ์ก็ง่ายๆครับ นะฮะ มีมดแดงด้วยนะครับนี่ตัวร้ายเลยครับตัวเพี้ยเลยครับ นี่ มดแดงนี่ก็ พอมาเกาะตรงไหนก็เพี้ยตรงนั้นแหละครับ เอาเพี้ยมา สู่ ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับนี่ครับนี่เขาบานแรกๆสีเขาจะสวยครับท่านผู้ชม ส่วนอันนี้ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ ไล่ไล่ ตามลำดับเลยครับอันนี้สองอาทิตย์ครับ อันนี้ผมขยายครับขยายจากกอนี้ครับจากกระถางนี้ครับขยายมากง่ายมากครับท่านผู้ชม กระถางนู้นเป็นกล้วยไม้ป่าครับเป็น มัจฉาชมพูครับ เนี่ยผมฉีดยากันเชื้อราไว้ทุกอาทิตย์นะครับสีเขียวเนี่ยฮะ ฝนตกปีนี้ฝนดีดีครับท่านผู้ชม เม็ดฝนเนี่ย พา โรคเชื้อรามานะครับเราก็ต้องคอยฉีดยากันเชื้อราไว้ทุกอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกล้วยไม้ป่าครับผม อ่านี่คือกล้วยไม้ป่าครับเป็น เอื้องสายหลวงใต้ครับท่านผู้ชม ยาวสองเมตรครับ ซึ่งกระถางนี้มี สองพัน นะครับมี เอื้องสายหลวงใต้กับ เหลืองจันทร์นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหลืองจุด หรือเหลืองปอดครับ หรือจะเป็นเหลืองจันทร์ ตาเดียวไม่แน่ใจครับท่านผู้ชม อันนี้ผมปลูกไว้ใน กระถางเดียวกันเป็นกระถางไม้ครับ เครื่องปลูกก็เริ่มไม่มีแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้เป็นเหลืองจันทร์นะครับเนี่ย เนี่ย เหลืองจันทร์ ช่วงนี้อ่าเป็นช่วงที่ผมงดน้ำนะครับผมเริ่มงดน้ำละคือผมจะลดน้ำแค่อาทิตย์ละครั้ง อ่าส่วนปุ๋ยบำรุงผมไม่บำรุงนะครับช่วงนี้เพราะว่า ผมเห็นแล้วลำต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์ผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุง แต่ผมจะ บำรุงด้วย ปุ๋ยเกล็ดสูตรเปิดตาดอกครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ ต้องเปิดตาดอกเขาซะหน่อยครับ เนี่ยฮะ ตามหลักแล้วกล้วยไม้ป่านะครับท่านผู้ชม ปุ๋ยที่ให้ก็เป็นปุ๋ยออนโมโคสหรือปุ๋ยเกล็ดนะครับถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดท่านผู้ชมอย่าให้ปุ๋ยเขาเยอะครับ คือผสมปุ๋ยแบบจางๆหน่อยครับเจือจางหน่อยครับ อย่าไปให้เยอะนะครับกล้วยไม้ป่าถ้าให้ปุ๋ยเยอะแล้ว เขาจะไม่ชอบนะครับอันนี้สูตรผมนะครับแต่ถ้าเป็น ฟาร์มหรือเป็นที่อื่นเขาอาจจะมีเทคนิคของเขานะครับแต่สำหรับผม ผมลองให้แล้วครับปุ๋ยเยอะๆเนี่ยตายครับ มันให้เยอะเกินไปผมก็อยากให้เขาแข็งแรงสมบูรณ์เหมือนคนกินข้าวครับ อย่างเงี้ยครับ อาหารอร่อยกับข้าวอร่อยแล้วก็กินได้เยอะครับแต่กล้วยไม้ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ผมลองมาแล้ว หรือเพื่อนๆอยากจะลองให้ปุ๋ยเยอะๆก็ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ <laughs> แต่ว่าสำหรับผมผมแนะนำว่าผมลองมาแล้ว ปุ๋ยเยอะเกินไปไม่ดีครับ เพราะว่ากล้วยไม้ป่าเขาไม่ต้องการปุ๋ยเยอะครับขนาดอยู่ในป่าไม่มีใครให้ปุ๋ยเขาก็ยังรอดนะครับ ลองดูนะครับท่านผู้ชมให้น้อยๆครับ อาทิตย์ละครั้งแต่ ช่วงปลายเดือนตุลานี้ผมก็เริ่มงดน้ำแล้วก็ ให้ปุ๋ยเปิดตาดอกนะครับ พาไปดูกระถางอื่นเนี่ยเห็นเหลืองๆนี่ไม่ใช่ว่าตายนะครับบางคนคิดว่ากล้วยไม้กำลังจะตาย แห้งตายไม่ใช่นะครับเขาทิ้งใบครับเพื่อเขาพอทิ้งใบเขาก็จะแทงช่อดอก นี่เรื่องสายน้ำผึ้งลาวสวยมากครับดอกสวยจริงๆอันนี้เก้ากิ่ว นอมิเล่ครับเนี่ยนอมิเล่ก็เริ่มใบเหลืองๆเริ่มทิ้งใบแล้วครับเนี่ย ก็งดน้ำเหมือนกันครับ เอื้องม่อนไข่ครับ อันนี้เป็นก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ ก็ถือว่าโอเค เอื้องคำ เอื้องคำดอกสีเหลืองครับ ดอกสวยมากครับ นี่คือเอื้องคำ ส่วนที่หายากหน่อยก็คือเอื้องคำตาดำครับ ปีที่แล้วไม่ออกดอก ปีนี้น่าจะออกดอกครับ ผมก็เริ่มฉีดปุ๋ยเร่งดอกให้เขาแล้วครับ บังคับให้ออกดอกแล้วครับ ปีนี้อยากจะเห็นบ้าง ปีที่แล้วมีแต่ลำต้นครับ แล้วต้นเขาก็มีไม่กี่ต้นครับ นี่ออกมาเพียบเลยครับ หลายต้นเลย ตอนนี้ก็ฉีด ปุ๋ยเกล็ด เปิดตาดอกให้เขาครับ แล้วก็งดน้ำ รดน้ำอาทิตย์ละครั้งครับผม ดีไม่ดีสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง นี่ฮะ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆ เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ ขอให้เพื่อนๆรอติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูปุ๊ก ป๋องก็ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โชคดีมีความสุขครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่าท้ายคลิปนะครับท่านผู้ชม ก็ก็ ช่วงที่เป็นกระแสก็เป็นกระแสแรงมากครับ พวกบอนด่าง แต่ผมว่าเลี้ยงบอนด่างก็สวยดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเท่าไหร่หรอกครับ นะฮะแต่ที่รู้ๆเนี่ย ข้างหน้านี่เป็นชายชนครับ สวยครับ ผมมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ เริ่มมันเลี้ยงง่ายนะครับท่านผู้ชม ไอ้ปุ๋ยที่ให้ก็คือ เป็นปุ๋ยออสโมโคสอย่างเดียวครับ สูตรเสมอสูตรยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดครับ เนี่ยผมซื้อมาแค่กระถางเดียวก็ขยายออกมา เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ส่วนกระถางนี้เป็น เอื้องสายฟิลิปปินส์ครับ อันนี้ผมเพาะมาได้ เป็นปี ปีนี้ครับ ปีนี้ไม่ออกดอกครับท่านผู้ชมเนี่ย ปลูกกับฝาพัดลมครับเนี่ย สมบูรณ์แข็งแรงครับ นี่ปีหน้าครับ ปีนี้ไม่ออกแน่นอนครับ เพราะลำต้นเขายังเล็กอยู่ยัง ถามว่าสมบูรณ์ไหมก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ครับลำต้นลำกล้วยเขายังเล็กอยู่ครับ เอาไว้ปีหน้าออกดอกแน่นอนครับ เอื้องสายฟิลิปปินส์ มันก็ออกคล้ายๆเอื้องเอื้องสายหลวงใต้แต่ว่าเอื้องสายฟิลิปปินส์จะสีเข้มกว่าสวยกว่าครับ คล้ายๆกันแต่ฟิลิปปินส์จะเข้มกว่าเยอะครับ เอาไว้ปีหน้า ปีนี้ก็เลี้ยงลำต้นให้สวยๆก่อนครับ ช่วงนี้ก็ให้ปุ๋ยคอกครับโรยบางๆครับ โอ้ยไปแล้วครับ